อ่าโอเคนะครับ
มันเย็นแต่ไม่เย็น
ใบงานที่สี่นะครับใบงานที่สี่จะเป็นการฝึกการใช้ไม้สามเหลี่ยม นะครับ ใบงานนี้จะเป็นการฝึกไม้สามเหลี่ยมนะครับ ก็คือไม้ตัวนี้ ไม้สามเหลี่ยมทั้งสองตัว ตัวนี้ นะครับ นะ
หาปลามาต้ม
อ่ะ มาดู นะอันดับแรกก็คือ
ต้มปลาวะ
เราจะต้องสร้างตัวสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน
ปลานิ่มเลยนะ
นะครับ ก่อนที่จะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องทำการแบ่งครึ่งหน้ากระดาษทั้งหมด
เอาฟังจานจานมาลงหมอเลยจ้ะ
จะต้องแบ่งครึ่งหน้ากระดาษทั้งหมด
ต้มผักล่างเลยจ้ะ
นะครับ แล้วก็สร้างตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้ขึ้นมานะ อ่ะวิธีทำ วิธีแรกก็คือทำการ สร้างรูปนี้ก่อน ก่อนอื่นเราต้องทำการวัดก่อนนะครับ วัดจากจุดกึ่งกลางมาถึงจุดนี้ กึ่งกลางมาถึงจุดนี้ขนาดเท่าไหร่ครับผม ขนาดก็คือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนะครับครูทำการขีดแบ่งครึ่งกระดาษไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการวัดเจ็ดสิบ นะครับ ใช้อะไรก็ได้ในการวัด นะครับครูก็จะใช้ไม้บรรทัด ธรรมดานี่แหละครับผม แต่ครูเอาเลขหนึ่งเป็นหลัก นะครับครูเอาเลขหนึ่งครูก็เอามาเท่าไหร่ สี่แปดสิบนะครับ แต่ว่าเส้นมันเจ็ดสิบครูเอาเลขหนึ่ง จะดำนิดนึง เพราะครูไม่ได้เช็ดไม้บรรทัดเมื่อกี้ อ่ะทำการทีนี้ เราทำการลากเส้น ลากเส้นจากจุดตรงนี้นะครับ มานี้โดยใช้ เอียงมุมสามสิบองศา นะครับ แล้วก็ดูที่ลายมัน นะปึ๊บ แล้วก็วางนี้แล้วก็ ให้มุมสามสิบองศา จืดจุดปลายนี้ นะครับ แล้วก็ ไล่ไปเลยนะครับทำการไล่ไปเลยนะครับ ไล่ไปเลย มันจะสร้าง เป็น เหลี่ยมข้าวหลามตัด นะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด พอดีเลยนะครับ ดู พลิกไปพลิกมาก็จะได้ นะครับ อันนี้ที่ไม่ได้เพราะ ตัวฉากครูไม่ได้ นะอันนี้มัน อันนี้แค่ เอาให้คร่าวๆเฉยๆนะครับ มันก็จะได้พอดีเป๊ะ <coughs> นะครับ ต่อไปทำการ ทำพอเราได้นี่เสร็จปุ๊บนะ คุณจะสร้างสี่เหลี่ยมก่อนก็ได้ หรือคุณจะทำอะไรก่อนก็ได้ แต่แนะนำนะครับ
เอ๊ะ
ให้ทำสี่เหลี่ยมซะก่อน ให้สร้างสี่เหลี่ยมตัวนี้ขึ้นมาซะก่อน สี่เหลี่ยมก็จืด นะครับ
ซื้อหมูฟาร์ม
นะ ใช้ ไม้ทีสไลด์ลงทุนนิดนึง
หมูฟาร์ม
ไม่แพงนะครับร้อยกว่าบาทไม้ทีสไลด์
อยู่บ้านเรามีหมูโอเคอยู่ข้างทาง
นะ กับ กับโต๊ะที่เรียบๆนะมันจะช่วยได้ดีโต๊ะญี่ปุ่น โต๊ะญี่ปุ่นจะช่วยได้ดีนะครับ นะอ่า พอเราได้สี่เหลี่ยม รูปนี้เสร็จปุ๊บก็ทำการสานครับ อันนี้เป็นองศาต่างๆทำตามนี้ ถ้าเป็นตัวหกสิบองศาก็ ถ้าเป็นหกสิบองศาก็ใช้ไม้สามเหลี่ยมตัวนี้ นะครับไม้สามเหลี่ยมตัวนี้นะ ปั๊บ นะครับปึ๊บ เราจะเน้นตรง จุดกึ่งกลาง นะครับจุดกึ่งกลางตรงนี้ การขีดเลยจืด นะแล้วก็ จืด จืด อ่ะเสร็จแล้วแล้วก็มาสี่สิบห้าองศา ก็ใช้ไม้สี่สิบห้าองศานะครับ <coughs> อ่าจืดอย่างเงี้ย จืดอย่างเงี้ยอ่ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ยังไงต่อ ขีดเส้นตรงมาประสานกัน นะครับ ขีดเส้นตรงมาประสานกัน อย่างนี้ นะครับเป็นการฝึกใช้ ไม้สามเหลี่ยม ที่ดีเลย นะครับมีใบงานง่ายๆ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือ ใบงานที่สี่ นะครับจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้ แล้วก็เขียนบอกขนาด ตามที่บอกนะครับโอเคครับ